สหรัฐอเมริกาตกอยู่ในสถานะเป็นรอง นะครับจึงเปลี่ยนเกมเข้ามาเปิดเกมในฝั่งของเอเชียเพิ่มเติมนะครับเพื่อสนับสนุนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับและยืนยันว่าถ้ามีการรุกรานจากจีน ในส่วนของไต้หวันนะครับสหรัฐอเมริกาก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับจริงๆแล้วจีนก็ถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน นะครับและที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการประกาศให้เป็นประเทศอย่างเป็นทางการสหรัฐอเมริกาก็พยายามยุแย่แล้วก็เพื่อที่จะบีบให้ขายอาวุธให้กับไต้หวันแต่จนถึงขณะนี้ <coughs> ยังไม่มีท่าทีจะเกิดสงครามระหว่างไต้หวันกับจีน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ <coughs> วันนี้นะฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศเราไม่อยู่กันหลายวันนะฮะประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมาเดินทางกับรถบ้าน นะฮะไว้ไปทำคลิปนะฮะมานำเสนอให้กับหุ้นส่วน นะครับว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศสำหรับรถบ้าน เอาล่ะประเด็นที่น่าสนใจคงหนีไม่พ้นเรื่องของราคาน้ำมันแพง นะครับค่าแรงกับถูกนะครับประกอบกับสถานการณ์ที่เป็นปัจจัยส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยทีเดียว เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะครับรัสเซียก็รุกคืบหน้าปิดล้อมนะครับยูเครนในสองเมืองสำคัญที่ดอนบาสนะครับด้านเซเลนสกี้ก็ฉุนนะครับ คิสซิงเจอร์กับนิวยอร์กชามนะครับเสนอยกดินแดนให้กับมอสโกแลกยุติสงคราม กองทัพของรัสเซียกำลังรุกคืบโอบล้อมทหารของยูเครนในบริเวณภาคตะวันออกเอาไว้ได้เจ้าที่ยูเครนผู้หนึ่งยอมรับนะครับขณะที่เซเลนสกี้เรียกร้องตะวันตกให้ ความช่วยเหลือแบบไม่จำกัดและปราศจากข้อยกเว้นโดยเฉพาะอาวุธหนักเพื่อให้ประเทศของเขาชนะสงคราม นอกจากนั้นผู้นำเคียฟยังประณามอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเฮนรี่คิสซิงเจอร์และนิวยอร์กไทม์ <coughs> แนะนำให้เสียสละ ดินแดนเพื่อยุติความขัดแย้งให้กับมอสโกนะครับในขณะที่ตะวันตกนะครับกุมขมับกลัวสูญเสียอิทธิพลจีนรุกใหญ่นะครับประเทศหมู่เกาะแปซิฟิกยื่นข้อเสนอเร้าใจ ตะวันตกนั่งไม่ติดนะครับหลังเอกสารข้อเสนอจีนรั่วไหลเปิดเผยแผนใหญ่ของปักกิ่งในการขยายอิทธิพลด้านความมั่นคงเศรษฐกิจเข้าสู่ แปซิฟิกใต้ <coughs> ที่ผู้นำคนหนึ่งในภูมิภาควิจารณ์ว่าเป็นความพยายามแอบแฝงที่ล็อกประเทศเกาะในย่านดังกล่าวเข้าสู่วงจรของปักกิ่งซึ่งฝั่งสหรัฐอเมริกาจะไม่ยอมในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจน้ำมันก็พุ่งสามดอลลาร์สหรัฐทองคำปรับขึ้น นะครับดอลลาร์อ่อนค่าขึ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจากแนวโน้มธุรกิจค้าปลีก ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ระดับสูงสุดในรอบสองเดือนท่ามกลางสัญญาณอุปทานตึงตัวก่อนฤดูกาลขับขี่นะครับของสหรัฐอเมริกา ส่วนวอลล์สตรีทพุ่งแรงแนวโน้มผลประกอบการในแง่ดีของธุรกิจค้าปลีกขณะที่ทองคำนั้นปรากฏว่าเกิดปิดบวกขึ้นมานะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือแบงก์ ชาติรัสเซียนะครับ หั่นดอกเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังความเสี่ยงเงินเฟ้อลดรูเบิลกลายร้อนแรงอ่อนค่าลงนะครับ สกุลเงินรูเบิลนะครับอ่อนค่าลงราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐแต่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ท่ามกลางการซื้อขายผันผวนนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางของรัสเซียเคลื่อนไหวปรับอัตราดอกเบี้ยเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และบ่งชี้ว่าอาจจะปรับลดอีกเนื่องจากความเสี่ยงเงินเฟ้อลดน้อยลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์หนึ่งฮะวลาดาเมียร์ปูตินก็ไล่ส่งฮะ ขอบคุณพระเจ้าบริษัทตะวันตกถอนตัวออกจากรัสเซีย ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินนะบอกว่ารู้สึกยินดีกับบริษัทต่างชาติบางแห่งถอนตัวออกจากรัสเซีย เพราะว่าธุรกิจท้องถิ่นจะได้เข้ามาแทนที่และเย้ยตะวันตกว่ามอสโกยังมีหนทางเข้าถึงเทคโนโลยีล้ำสมัย และสินค้าหรูทั้งหลายพร้อมชี้ว่าขณะที่ ฝรั่งเศสพัฒนาแล้วนะครับกำลังเผชิญกับวิกฤตอาหารและห่วงโซ่อุปทานรวมถึงเงินเฟ้อสูงลิ่วเวลานี้ศูนย์กลางอำนาจเศรษฐกิจ ได้เคลื่อนสู่เอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินก็มีการเสนอ เลี่ยงวิกฤตอาหารนะครับหากตะวันตกยกเลิกคว่ำบาตรรัสเซียนะครับมอสโกพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ช่วย หลีกเลี่ยง เขารางวิกฤตอาหารหากว่าตะวันตก จะยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานรัสเซียต่อกรณีการรุกรานของยูเครน ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ ปูตินนะครับบอกกับ มาริโอนายกรัฐมนตรีของแคนาดา รัสเซียถูกตะวันตกและพันธมิตรทำการคว่ำบาตรนะครับและไม่เคยมีมาก่อนหลังจากปูตินสั่งทหารรุกรานยูเครนประเทศเพื่อนบ้านเมื่อ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในขณะที่จีนจับมือรัสเซีย ปะทะสหรัฐอเมริกาในคณะ มนตรีของสหองค์การความมั่นคงแห่งชาตินะครับวีโต้การคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเพิ่ม จีนและรัสเซียนะครับใช้ สิทธิวีโต้ ความพยายามที่นำโดยสหรัฐอเมริกาที่หวังผลักดันให้ สหประชาชาติกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานเกาหลีเหนือเพิ่มเติมต่อกรณีการทดสอบขีปนาวุธซ้ำแล้วซ้ำเล่า เผยให้สาธารณะเห็นถึงร่องรอยความแตกแยกภายในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่องค์การแห่งนี้เริ่มลงโทษเปียงยางตั้งแต่ปี สองพันหก ที่ผ่านมานะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งในขณะที่เซเลนสกี้ก็โวย อี ยู เสียงแตกบางชาติเตะตัดขาการคว่ำบาตรน้ำมันของรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้นะครับของยูเครนกร่ำกรวนกับความแตกแยกภายในสหภาพยุโรปต่อมาตรการการคว่ำบาตรเพิ่มเติมเล่นงานรัสเซียพร้อมตั้งตั้งคำถามว่าทำไม ถึงมีบางชาติได้รับการอนุญาตให้ขัดขวางแผนดังกล่าวนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้รัสเซียสูญหายทำให้เกิดความขัดขวางเกิดขึ้น ตำรวจเท็กซัสถูกวิจารณ์อย่างหนักล่าช้าเป็นชั่วโมงกว่าจะสยบเหตุการณ์กราดยิงในโรงเรียนประถม ตำรวจเท็กซัสเผชิญกับคำถามจากบรรดาพ่อแม่ที่โกรธแค้น ว่าทำไมต้องใช้เวลาถึงหนึ่งชั่วโมงกว่าจะสามารถจัดการกับมือปืนที่กราดยิงเด็กนักเรียนสิบเก้าคนและครูอีกสองคน ที่เมืองยูวันดีขณะที่โลกโซเชียลแชร์คลิปขณะผู้ปกครองอ้อนวอนเจ้าที่ บุกเข้าไปสกัดคนร้ายในโรงเรียนขณะที่ลูกเขานั้นกลายเป็นตัวประกัน นะครับอีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะปรากฏว่า สาว โอ โอลิเฟรนนะครับสุดอึมสารภาพยอมมีเซ็กนะครับกับพนักงานของ Facebook และปลด Instagram คุยปลดได้ถึงสามครั้ง นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าซูเปอร์สตาร์โอลิเฟรนชื่อดังคิตตี้ลีโซ นะครับยอมเปิดเผยความลับกลางรายการบรอดแคสต์ชื่อดังเธอยอมมีเพศสัมพันธ์กับพนักงานของ Facebook นะครับถึงสามคนเพื่อแลกกับการปลดล็อก Instagram ของตัวเองหลังจากถูกแขวนเนื่องจากเนื้อหาหมิ่นเมทางเพศ ในเชิงปรากฏการณ์แล้วนำมาวิเคราะห์เราคงเห็นว่าสหประชาชาติตอนนี้เสียงแตกนะครับการแตกของสหประชาชาติครั้งนี้ส่งผลทำให้ยูเครนแสดงความไม่พอใจฮะเนื่องจากรัสเซียกับจีนจับมือกันอย่างเป็นทางการนะครับวีโต้เรื่องการคว่ำบาตรรัสเซียแล้วก็วีโต้เรื่องของการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือนะครับอย่างไรก็ตามฮะฝ่ายซ้าย นะหรือฝั่งของคอมมิวนิสต์เนี่ยค่อนข้างจะ เดินเกมนะที่จะครอบคลุมทั้งฝั่งเอเชียและฝั่งสหภาพยุโรปในขณะที่ปัญหา เรื่องของวิกฤตอาหารกำลังเผชิญทั่วโลกนะครับและก็เริ่มมีปัญหาหนักขึ้น โดยเฉพาะ จากกรณีที่มีการคว่ำบาตรของรัสเซียตอนนี้นะฮะในขณะที่สหรัฐอเมริกา รุกทางฝั่งสหภาพยุโรปไม่ไหวฮะก็เบี่ยงเบนมาในฝั่งของเอเชีย นะครับเพื่อรุกในฝั่งของเอเชียมากขึ้นหวังจะได้ขายอาวุธและก็วัคซีนมากขึ้นกว่าเดิม ในเชิงงานสังเคราะห์ในเกมขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับยี่สิบสองประเทศกำลังเสียเปรียบฝั่งรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบฝั่งสหภาพยุโรปเองก็แตกมันเป็นเสี่ยงๆสหประชาชาติเองก็ยังคงแตกกันนะครับตอนนี้สถานการณ์ในยูเครนรัสเซียยังคงรุกคืบอย่างต่อเนื่อง ในสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีการลงนามเพื่อทำการปฏิรูปตำรวจนะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสหรัฐอเมริกาตกอยู่ในสถานะเป็นรอง นะครับจึงเปลี่ยนเกมเข้ามาเปิดเกมในฝั่งของเอเชียเพิ่มเติมนะครับเพื่อสนับสนุนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับและยืนยันว่าถ้ามีการรุกรานจากจีน ในส่วนของไต้หวันนะครับสหรัฐอเมริกาก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับจริงๆแล้วจีนก็ถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน นะครับและที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการประกาศให้เป็นประเทศอย่างเป็นทางการสหรัฐอเมริกาก็พยายามยุแย่แล้วก็เพื่อที่จะบีบให้ขายอาวุธให้กับไต้หวันแต่จนถึงขณะนี้ <coughs> ยังไม่มีท่าทีจะเกิดสงครามระหว่างไต้หวันกับจีน ขู่กันไปขู่กันมาในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็ให้งบประมาณ ห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสนับสนุนกลุ่มอาเซียนนะครับแล้วก็เอเชียแปซิฟิกนะครับเพื่อที่จะแบ่งแยกจีนนะครับโดยเฉพาะหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุดของเอเชีย ซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องการจะทำการครอบครองแต่จีนทำการครอบครองไว้ก่อนฮะประกาศว่าเป็นพื้นที่ของจีนแต่สหรัฐอเมริกาก็พยายามจะให้ประเทศต่างๆมาลุมกินโต๊ะ เกมตอนนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก คนที่มีชื่อเสียงนะครับและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศอีกรอบหนึ่งก็ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภาคมแต่จะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเกมนี้นะครับจนถึงเวลานี้สหรัฐอเมริกายังคงเสียเปรียบรัสเซียยังคงรุกคืบในยูเครนอย่างต่อเนื่องกำลังที่จะไปสนับสนุนยูเครนอ่อนแรงลงทุกทีนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน